คนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Non Key Channel กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมา ทำจัดอันดับ shader กัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกัน
Spotlight, moonlight, get white tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight.
อันดับที่หนึ่ง นี่ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ ลงไปดูใต้น้ำกัน นี่ น้ำก็ปกตินะ นี่ แต่ใต้น้ำมาดูสว่างแบบมีแสงอะไรลงมาด้วยอ่ะ นี่ ต่อไป ต่อไปต้นไม้ นี่ ใบไม้ขยับนะ ถ้าสังเกตดีๆ นี่ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือบนท้องฟ้า ก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ต่อไปไปดูตอนเย็น ตอนเย็นก็ปกตินะ อันนี้จะเพิ่มแค่แสงมาเฉยๆนะ นี่ แสงจากทอร์ชก็จะประมาณนี้ แสงจากบล็อกเรืองแสงก็จะประมาณนี้ แสงจากเทียนก็จะประมาณนี้ แสงจาก glowstone ก็จะประมาณนี้ มันเหมือนมันเหมือน Minecraft ธรรมดาอยู่แล้วล่ะ ดูตอนฝนตกก่อน ฝนตกก็จะประมาณนี้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง งั้นไปดูอันที่สองกันเลยอันดับที่สองนี่ นี่นะใต้น้ำก็จะประมาณนี้ นี่นะ พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ใช่ปะนี่มีเงาสะท้อนของพระอาทิตย์ด้วย ต่อไป อันนี้ก็ใบไม้ อันนี้ก็คือท้องฟ้า ไปดูตอนเย็นกัน นี่ตอนเย็นก็จะประมาณนี้ นี่ตอนกลางคืน อันนี้ก็คือแสงจากทอร์ชเออดูมืดมนมืดมนยังไงอย่างนั้นเลย แสงจาก บล็อกเรืองแสง เอาที่ทุกคนชอบนะ อันนี้แสงจากเทียน อันนี้แสงจาก glowstone มาดูตอนฝนตกกันบ้าง ฝนตกก็จะประมาณนี้ ไปดูอันดับต่อไปกันเลยอันดับที่สาม นี่นะ น้ำก็จะประมาณนี้ ใครสังเกตบ้างว่ามันกระเพื่อมด้วย นี่ใต้น้ำก็จะประมาณนี้ ต่อไปต้นไม้ใบหญ้ากันบ้าง นี่นะต้นไม้ก็จะประมาณนี้เลย เออใช่อันนี้ก็ท้องฟ้า ต่อไปตอนเย็น นี่อันนี้ก็คือตอนเย็น ต่อไปตอนมืด นี่ตอนมืดก็จะประมาณนี้ อันดับที่สี่นี่มีเงาด้วย นี่อันนี้ก็คือน้ำลงไปดูใต้น้ำกัน วิค้างแป๊บนึง อ่ะลงไปดูใต้น้ำ ใต้น้ำก็จะประมาณนี้นะ ต่อไป ต้นไม้ นี่ต้นไม้ก็จะประมาณนี้ อันดับสุดท้าย นี่นะ ใต้น้ำก็จะประมาณนี้ นี่น้ำก็จะประมาณนี้ นี่ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ ต่อไปต้นไม้ นี่ต้นไม้ก็ปะ ไม่ปกติ ต้นไม้ก็ประมาณนั้น ต่อไปไปดูตอนเย็นกัน นี่ตอนเย็นก็จะประมาณนี้ ต่อไปตอนมืด นี่ตอนมืด ต่อไปแสงไฟ torch ก็จะประมาณนี้ จากบล็อกเรืองแสงก็จะประมาณนี้ จากเทียนก็จะประมาณนี้ จาก glowstone ก็จะประมาณนี้ ไปต่อไปดูตอนฝนตกกัน นี่ฝนตกก็จะประมาณนี้ งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบและอยากให้ทำอีกคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนสนุกกับ shader ที่แจกไปนะฮะ